เอาแล้วว่าจะได้เจ้าไปไหนวะโซ่ตายเอาโซ่ตายเอาเอาเอาแล้วครับว่าจะได้ว่าจะได้ไอ้เจ็บใต้ดึงเจ้าเจ็บใต้ดึงเจ็บใต้ดึงเจ็บใต้ดึงเลี้ยงสายังทำคืบเดียวยังทำคืบเดียวไปเลยหันก็ครับโอ้โห เออมันจะไปสู่ในใต้จะได้พอนะครับเปิ่นบริดีเลยนะครับเลี้ยงสาเปิ่นดึงอย่างเดียว
ก็ว่าคนแม่สากินข้าวล้ำทานอ่ะเทศบาลเมืองสีไข่ฟ้าคำเดียวว่ะ
ครับตอนนี้ท่านนายกวิโรจน์นะครับยิ้มแล้วนะครับหายไปหนึ่งรอบแล้ว จำเป็นอยู่ตอนนี้ก็นั่งนายก ครับท่านนายกสุรพลก็แอบเชียร์อยู่นะครับตอนนี้ส่งซิกมาแล้วนะครับเทศบาลเมืองอย่างไรก็ต้องขอได้โดยจะ
หมูหมู
เอาละครับตอนนี้ เอาเวียงสารนักใจแล้วนะครับเอาละครับเอาว่าจะได้เทศบาลเมืองเอาท่านนายกสุรพลว่าจะได้เอาส่งใจเอาเอาเอาว่าจะได้เมืองเมืองเมืองเอาคืนเมืองเอาคืนยังทำได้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 เวียนซ้ายครับเวียนแล้วเวียนแล้วเวียนรักแล้วครับเวียนรักแล้วเวียนรักแล้วเวียนซ้ายแล้วเวียนขวาเวียนขวาโอ้โห
เทศบาลเวียงสาเข้า
สุดยอดเทศบาลเมือง ท่านนายกสุรพลเชียร์สุดขาดเด่นอยู่แล้วนะนะครับ
เทศบาลเวียงสาเปิ่นกินข้าวล้ำหลับป่าเปิ่นล้ำด้วยเจ้าเนาะ
เออ
อันเนาะว่าแล้ว